สวัสดีค่ะวันนี้ป้าส้มมาแนะนำต้มพะโล้ค่ะตีนไก่ค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็ปีกไก่นะคะ เดี๋ยวนี้ก็วันนี้นึกอยากกินพะโล้เพราะว่าวันนี้นะคะป้ามีไข่น้องไข่เยอะมากจะดองค่ะพี่น้องนะคะไข่เค็ม วันนี้ก็คือดองไปโหลนึงแล้วค่ะ เพราะว่าดองแล้วก็นะคะเก็บไว้กินนานๆได้ค่ะนี่คือเกลือป้าต้มน้ำไว้นะคะรอให้มันเย็นนะคะพี่น้อง อันนี้ป้าก็มาทำนะคะเอ่อพะโล้นะคะพี่น้องนะคะพะโล้ไก่นะคะตีนไก่แล้วก็ใส่ปีกไก่ด้วยใครอยากใส่อะไรหมูสามชั้นจะใส่อะไรอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าพยายามหลีกเลี่ยงการแฟตนะคะการที่จะทานอ้วนๆเพราะช่วงนี้เราอยู่แต่บ้านนะคะโควิดนะเพราะว่าเราก็ ไม่อยากทานอะไรที่ให้มันสะสมไขมันเยอะนะคะเราพยายามทานร้อนๆนะคะพี่น้องขออนุญาตเพราะว่าไม่ได้ตัดเล็บไก่เพราะว่าล้างๆเพราะว่าไม่ได้ออกมาจากช่องฟิตกับพี่น้องนะคะยังไงก็เดี๋ยวไปตัดทีหลังเอากันแล้วกัน <laughs> อาจจะดูไม่สุภาพหน่อยนะคะพี่น้องยังไงเราก็ทำทานเองนะพี่น้องนะยังไงก็แนะนำให้เอาตีนไก่ออกจากช่องฟิตไว้ก่อนนะคะพี่น้องป้าลืมนึกอยากทานก็ทำทานเลยนะคะก็มาตัดตีนไก่ตัดอะไรให้เรียบร้อยแต่ป้าก็โอเคป้าล้างเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาตุ๋นนะคะพี่น้องวิธีตุ๋นนะพะโล้ก็ธรรมดาค่ะพี่น้องนะคะเราก็จะใช้นะคะน้ำต้มเดือดนะพี่น้องนะคะเติมเกลือลงไปค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนะซีอิ๊วหวานนะคะพี่น้องจากนั้นก็ใช้สมุนไพร ของจีนค่ะพี่น้องนะเม็ดสีส้มๆนะคะแล้วก็ แท่ง กะละแมวนะพี่น้องแล้วก็ดอกจันนะคะพี่น้องเขาเรียกอะไรดอก ดอกที่ทำใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่น้องนะคะก็ใส่รากผักชีนะคะพี่น้องป้าก็ใส่น้ำตาลไปสองกระบอกนะคะก็สองช้อนใหญ่ๆเลยนะคะเราก็ตวงดูนะคะก็มีหัวหอมเห็ดหอมนะคะพี่น้องแล้วก็ตุนไว้นานค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าเราก็เติมเครื่องนะน้ำตาลชูรสนะคนอเราก็เติมเครื่องที่เราที่ต้องการนะคะพี่น้องเราก็ตุนให้มันนานๆนะคะนี่ครับพะโล้นะคะวันนี้อยากทานพะโล้นะคะพะโล้ไก่นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเคี่ยวน้ำให้มันข้นๆก็ได้แล้วแต่นะที่เราอยากจะทำอะไร หรือจะเป็นข้าวขาหมูอะไรเงี้ยนะคะพี่น้องเดี๋ยวป้าจะไปตลาดนะป้าก็เลยอยากทานอะไรร้อนๆเพราะว่านะช่วงนี้มันต้อง แดดดีอากาศดีค่ะแต่ว่ามันต้องทานร้อนๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีโควิดนะคะระบาดไปทั่วต่างประเทศนะคะดูข่าวไหมคะโอ้โหซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาพังเลยถ้าต่างประเทศไม่รู้จะเป็นอิตาลีหรือว่าเป็น สเปนตอนนี้ประเทศอิรักอิหร่านนะคะพี่น้องที่ว่าเขา มีการที่ขาดแคลนอาหารตอนนี้นะพี่น้องเพราะว่าก็ปิดเมืองนะคะเขาก็ทุบนะคะพี่น้องเขาถ่ายทอดสดให้ดูเขาทุบ นะคะเขาทุบไอ้นี่เลยค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะเพราะว่าเขาไปเอาของฟรีหมดเลยเพราะเขาขาดแคลนเขาไม่ยอมจ่ายเพราะว่าเขาไม่มีเงินจ่ายนะไม่อยากให้ประเทศไทยเป็นแบบนั้นนะพี่น้องเราก็ต้องร่วมมือกันกักขังตัวเองนะพี่น้องนะเพราะว่า โลกเนี่ยมันไม่ปราณีใครอะไรมันก็ขึ้นนะได้พี่น้องนะถึงว่าบอกป้าก็ต้องพยายามป้าก็อยู่แต่บ้านกับพี่น้องสามอาทิตย์แล้วนะคะตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยนี่ก็ร่วมเกือบสองเดือนแล้วนะป้าก็อยู่แต่ในบ้านนะคะพี่น้องเพราะว่ามันไม่รู้จะไปไหนนะคะงานการช่วงนี้เขาก็ปิดหมดนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะว่าร้านค้าก็ปิดหมดนะคะเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะเพราะว่าเรายิ่งคนไหนเป็นโรคภูมิแพ้นะพี่น้องนะอย่าใกล้ชิดคนอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นอยู่ใกล้กันหายใจโดนก็โดนนะถ้าตายแล้วเนี่ยฮะมันก็นะเสียเวลาเราเพราะว่ามันก็ญาติก็เสียใจนะพี่น้อง นะฮะดารานะเกาหลีนะดูซิขนาดเขามีเงินขนาดไหนโลกมันยังไม่ปราณีค่ะตายนะคะพี่น้องดูข่าวเมื่อเช้านะคะก็น่าสงสารนะเพราะว่าหนังจีนนี่เกาหลีนี่ป้าชอบมากพระเอกหล่อๆด้วยพระเอกหนังนะคะพี่น้องหลายคนแล้วนะคะที่ว่าเป็นศพนะพี่น้องตอนนี้เมืองไทยก็ยอดขึ้นมาเจ็ดร้อยนะฮะพี่น้องเออแปดร้อยกว่าเออแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหรืออะไรนี่แหละพี่น้องเริ่มเสียชีวิตเป็นหกชีวิตหรือแปดชีวิตแล้วนะคะมันก็พุ่งขึ้นทุกวันขอให้พวกเราต้องดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองนะคะพี่น้องทานร้อนๆอย่างซุปที่ป้าทำนะคะพี่น้องมาป้าก็คือทำแค่สองคนเนี่ยทานสองคนนะพี่น้องแต่บางทีนะมันก็ไม่ใช่ว่าวันเดียวหมดนะคะบางทีป้าทำปั๊บป้าก็เหลือเข้าใส่กล่องใส่ช่องฟิตเอาไว้นะพี่น้องเรานึกอยากจะทานอะไรป้าก็ทำปุ๊บปั๊บเลยนะเป็นคนใจร้อนถ้าอยากจะทำอะไรทานทานเลยนะฮะพี่น้องนะอ่ะป้าก็มาฝากไว้แค่นี้ค่ะวันนี้ก็คืออ่าพะโล้ตีนไก่นะคะพี่น้องนะคะอึ๊บนี่เดี๋ยวก็ต้องรอตักฟองออกค่ะเดี๋ยวป้าจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะพี่น้องนะก็คนไหนจะใส่อะไรสเปค หมูสามชั้นก็ได้นะคะเดี๋ยวป้าจะไปซื้ออ่ามาใส่นะพี่น้องก็ตุ๋นเบาๆไว้ได้นะคะพี่น้องนะคะตุ๋นไฟอ่อนๆก็มีไข่ก็เลยใส่ไข่ไปสามลูกทานไข่ทุกวันเลยค่ะพี่น้องตอนนี้นะคะดูแลสุขภาพทานผักเยอะๆผลไม้เยอะๆนะคะขอบคุณมากมายค่ะเจอกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันจ้า